งานผืนละ 30-40 บาท
อ่า
แล้วถ้าผ้านี้ชาวบ้านถ้าสมมุติว่ามันปังจริง ๆ แล้วมันขายได้ คนที่ได้คือโรงงานไม่ใช่ชาวบ้าน เพราะชาวบ้านไม่ทอผ้านี้ ที่การใส่เนี่ยมันดูแบบ ดูเหมือนคุณไปตัดอ้อยเสร็จอะแล้ว แบบทีแรกมันคาดอยู่จมูกเนอะไหมคาดอยู่จมูก
แล้วเราก็ล่นลงมา
แล้วก็ล่นลงมา
โอ้
สวัสดีค่ะ หญิงค่ะลินทิพรวรินทร์วชิรโรจน์ค่ะเพราะหญิงเห็นคลิปหนึ่งนะคะที่มีการเผยแพร่ใน TikTok ของครูใหญ่นะคะ ในการจัดรายการร่วมกับคุณจอห์นวินยู ขอโทษนะคะ หญิงก็เลยอยากจะชี้แจงว่าการที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงบางอย่างค่ะ แล้วพูดเหมือนเป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสร้าง fake news อย่างหนึ่งนะคะ หญิงได้มีโอกาสติดตามท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาในการลงพื้นที่ในหลาย ๆ พื้นที่และในหลาย ๆ จังหวัดค่ะ หญิงรู้ว่ากระบวนการทำงานเบื้องหลังของทีมงานท่านทำงานอย่างไรค่ะ ในทุกทางในทุก ๆ ครั้งที่มีประชาชนมามอบสิ่งของ หรือว่าการผูกผ้าขาวม้าซึ่งเป็นประเพณีของคนอีสานเนี่ยทีมงานจะมีการคัดแยก แล้วก็พับผ้าทุก ๆ ผืนเลยค่ะว่าอันนี้มาจากตำบลอะไรอำเภออะไรนะคะ เพื่อนำเก็บไว้ที่ทำเนียบ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครติดตามดูการไลฟ์สดท่านนายกเห็นผ้าผืนสีชมพูใช่ไหมคะ ก็จะบอกเลยว่าเอ้ยผืนนี้ผมว่าผมจะไปฝรั่งเศส 30 ผืนในการไปยุโรปรอบนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเลือกเองกับมือทุกผืนค่ะ และหญิงมั่นใจว่าทุกผืนที่ท่านเลือกมาจากมือประชาชน มาจากการส่งมอบความรักและความห่วงใยให้กับท่านนายกรัฐมนตรี ดังนั้นค่ะ การด้อยค่าค่ะ ว่าผ้าขาวม้าเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทอของประชาชน มันเท่ากับการด้อยค่าความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่เขามีต่อท่านนายกนะคะหญิงว่ามันไม่สร้างสรรค์เลยค่ะ ดังนั้นเลยอยากจะบอกว่า ถ้าคุณเคารพในสิทธิและเสรีภาพของคนอื่นค่ะ คุณควรจะให้คุณค่ากับสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเขามอบ และนายกรัฐมนตรีพยายามอย่างชัดแจ้งนะคะ ชัดเจนด้วยว่าเราอยากยกระดับมูลค่าของสินค้าไทย ที่สามารถจะผลักดันให้เป็นรายได้เพิ่มหรือรายได้ใหม่ได้ ดังนั้นค่ะก็เลยอยากจะฝากไว้นะคะ ว่าถ้าเล่นการเมืองสร้างสรรค์เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ก็คงไม่ต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัวของใครนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้อง ป้าปริชาติ คนนี้ก็คือเจ้าของผ้าขาวม้าตัวจริงที่ได้มอบให้นายก ตอนที่นายกไปลงพื้นที่ที่กาฬสินธุ์ป้านี่อยู่บ้านท่ากลางอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นยืนยันว่าผ้าขาวม้าที่นายกคล้องคอเพิ่นน่ะ เป็นผ้าขาวม้าของเพิ่นแล้วอยู่บ้านเพิ่นก็มีอีกพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮาพี่น้องก็สิฮู้ว่า ผู้เฒ่าบ้านเฮาตำหูกคนบ่ตำหูกผ้านี่เพิ่นก็สิม้วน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 ไปเรื่อย เป็น20 30ผืนไปเด้พี่น้อง เป็นบางคนก็10ผืน แล้วเพิ่นก็สิตัดตัดเป็นผืนเป็นผืนเป็นผืนมันบ่แล้วก็อยู่มือเพิ่นอีกผืนหนึงเห็นบ่ที่นายกเพิ่นคล้องคอที่บักครูใหญ่ บักอรรถพล บัวเขื่อน หรือนามสกุลมันเป็นบัวเพี้ยนไปแล้วบักนี่ มึงต้องออกมารับผิดชอบคำเว้าของมึงที่บอกว่าผ้าขาวม้านั่นเป็นผ้าขาวม้าของโรงทอ ของโรงงาน ผืนละ 20 30 บาท มึงมาด้อยค่า ถ้ามึงสิด้อยค่า ถ้ามึงสิเว้า ถ้ามึงสิว่า มึงว่านายกบ่เป็นหยัง เพราะนายกเป็นบุคคลสาธารณะ มึงมีสิทธิ์ที่สิไปตำหนิติติง หรือมึงสิไปเว้าไปว่าอิหยังมึงก็ว่าได้ แต่สิ่งที่ของชาวบ้าน ของพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดมา ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเพิ่นเนี่ย ทั่วที่ได้แต่ละผืนเนี่ย ผืนหนึ่งเกือบเดือน ทั่วที่ต่ำได้สุดแต่ละผืนเนี่ย มึงฮู้จักบ่ มึงกับพ่อแม่มึงตั้งแต่สมัยมึงเป็นเด็กน้อย พ่อกับแม่มึงก็ใช้ผ้าขาวม้านี่แหละ ผูกอู่ให้มึงนอน กวยมึงอ่ะ ยามพ่อแม่มึงลงไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เขาก็ใช้ผ้าขาวม้าแหละผูกอู่ให้มึงตั้งแต่สมัยก่อน มึงอย่าจะบอกว่ามึงเกิดบ่ทัน มึงเป็นลูกอีสาน มึงก็จะไปด้อยค่า การที่มึงสิออกมาเว้าอีหยัง มึงต้องหาข้อมูลจักหน่อย มึงต้องมีข้อมูลจักหน่อย บักติ่งส้ม มึงอย่าสะโง่คือพ่อมึงหลาย คือพ่อพิธามึงหลาย บ่มีปัญญาน่ะ มึงต้องหาข้อมูลก่อน ก่อนสิออกมาเว้า ออกมาว่าชาวบ้านเขาจั่งซั้นซี้ แถมมาดูถูกว่าไอ้นายกไปคล้องคอแล้วเอาขึ้นมาปิดจมูกเหมือนกับคนกันฝุ่นไปตัดอ้อยแบบนั้นแบบนี้ ด้อยค่าไปถึงพวกตัดอ้อย แล้วเขาจะไปปิดมันเป็นอีหยัง ผ้าขาวม้านี่มันใช้ได้ประโยชน์หลายอย่าง มึงอ่ะ เรียนจบมาจากไสมึงน่ะนะ บักหมาสีแม่มึง